ไปให้พลังประชารัฐค่ะอาจารย์มองว่ามันเป็นไปได้ไหมคะไอ้สมมติฐานนี้
อืม อืม คือสมมุติฐานส่วนตัวเนี่ยคิดว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยยังโหวตในตะกร้าเดิมของตัวเองก็คือคนที่เคยโหวตเพื่อไทย
อืม
ก็จะไม่ข้ามไปโหวตให้
พลังประชารัฐ
พลังประชารัฐ
ครับ
นะคะแล้วคนที่เคยโหวตแต่เดิมไม่มีพลังประชารัฐคือโหวตให้กล่องประชาธิปัตย์หรือพูดง่ายๆว่าสายที่นิยมทหารเนี่ยก็จะไม่ข้ามมาโหวตให้เพื่อไทยนะคะดังนั้นถามว่าจะมีคนที่
อืม ครับผม อืม
หันไปหนุนพลังประชารัฐหลังเหตุการณ์วันที่8ไหมมีแต่
อืม
คนกลุ่มนี้ก็คือคนที่เคยโหวตประชาธิปัตย์เดิม
ครับ
ดังนั้นจริงๆแล้วพรรคที่เสียหายเนี่ยคือประชาธิปัตย์
ที่ปัดอืม
มากกว่า
ครับ
นะคะ
คือมันคนละฐานใช่ไหม
มันคือมันคนละเราใช้คำว่าคนละตะกร้า
อ่า
อืมครับ
ทีนี้ถามว่า ถ้าพูดแบบนี้มันก็เกินไปมันมีคนกลางๆที่ยังไม่ตัดสินใจคือเป็นคนที่อย่างที่ใช้คำว่า
ครับ
swing voters เนี่ย
ครับ
เป็นไปได้ที่จะ ให้เสียงกับพลังประชารัฐมากขึ้นแต่ถามว่ามันมากแบบ
อืม
เป็นตัวแปรหลักที่จะทำให้คะแนนมันเปลี่ยนไหมคิดว่าไม่ถึงขนาดนั้น ค่ะคือมันหมายความว่าโอเคมันมั่นใจมากขึ้นตอนแรกเนี่ยจริงๆแล้วคนกลางๆตรงนี้อาจจะไม่ได้คิดจะเลือกเพื่อไทยตั้งแต่แรกด้วยอาจจะคิดว่าจะเลือกพรรคทางเลือกอื่นๆใหม่ๆขึ้นมา
อืมครับ ครับ อืม
แต่คนกลุ่มนี้กลับไปเลือกพลังประชารัฐ
ครับ
มีแต่ว่าเป็นคนกลุ่มที่เดิมไม่คิดว่าจะเลือกเพื่อ
อืม
เพื่อไทยอยู่แล้ว
ไทยอ่ะใช่ไม่คิดว่าเป็นกลุ่มที่เลือกเพื่อไทยอยู่แล้ว
อืม ครับ
คือคิดว่า ความขัดแย้งที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้สลายขั้วการเมืองแต่ประการใด
อืมครับอาจารย์
มัน ในช่วงที่ผ่านมามันมีคนหลับไหลไปบ้างแต่คนหลับไหลเนี่ยเขาปลุกให้ตื่นหลังเหตุการณ์วันที่8แต่การตื่นขึ้นมาก็ไม่ได้ทำให้เขา
ครับ อืม
คิดจะเปลี่ยนใจดังนั้นมันก็เป็นการตอกย้ำ
อืม
ขั้วเดิมเท่านั้นเองดังนั้นคนที่บอกว่าจะเลือกพลังประชารัฐแล้วนะเนี่ยก็คือจริงๆคือคนที่เคยเลือกประชาธิปัตย์
ครับ อืม
หรือถ้าเกิดเปลี่ยนใจจากประชาธิปัตย์มาก็ไม่ได้คิดจะเลือกเพื่อไทยแต่อาจจะไปคิดจะเลือกพรรคทางเลือกอื่นๆที่มันเกิดขึ้นมาใหม่แต่ตอนนี้ก็คือ
อืม ครับ อืม ครับ
หันไป ให้คะแนนสงสารหรือคะแนน
อืม
เห็นใจพลเอกประยุทธ์ก็เป็นอันนี้เป็นไปได้ค่ะนี่คือคนกลางๆแต่คิดว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่มากนะคะแต่ถ้าเราพูดถึงพอเหตุการณ์หลังวันที่8ตอนกลางคืน
อืม ครับ ครับ
แล้วก็มาถึงด้านปัจจุบันพอ จะออกอันนี้คิดว่าไทยรักษาชาติน่าจะถูกยุบละคือโอเคเราพูดบนเงื่อนไขที่ว่าถ้าไทยรักษาชาติถูกยุบ
ครับ
คิดว่าพรรคที่ได้ประโยชน์ที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นพรรคอนาคตใหม่ กับพรรคทางเลือกที่ตั้งขึ้นมาใหม่อ่ะ
อืม ครับ อืม
ทีนี้เพื่อชาติเนี่ย เดี๋ยวเล่นเกมทักษิณยิ่งลักษณ์ ซ่งเกมทักษิณยิ่งลักษณ์เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเกมก็เหมือนการวิเคราะห์พลังประชารัฐนะมันคืออยู่ในตะกร้าเดียว
อืมึ ครับ
กับเพื่อไทยคือถ้าเกิดเพื่อชาติทักษิณยิ่งลักษณ์ก็คือไปแย่งคะแนนเพื่อไทยมาไม่ได้จะไปแย่งคะแนนพลังประชารัฐ
อืม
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 ทีนี้มันก็จะอยู่ในตะกร้าเดียวอ่ะ
อืม
อยู่แล้วคนที่ไม่เลือกเพื่อชาติก็ไม่เลือกอยู่แล้วดังนั้น
อืม
พวกไทยรักษาชาติถูกยุบคนที่เคยคิดจะเลือกไทยรักษาชาติ ที่จะหันไปเลือกเพื่อชาติก็เพราะเฉพาะในพื้นที่ที่ เพื่อไทยไม่ลง
อืม
แต่ถ้าเพื่อไทยลงเขาก็เลือกเพื่อไทย
ใช่อืม
เพราะเผอิญเกมทักษิณยิ่งลักษณ์เนี่ย มันไปกระตุ้น มันทำหน้าที่สองอย่างคือมันสร้างความชัดเจน ในหมู่คนที่อยากเลือก คือแฟนคลับคุณทักษิณอย่างนี้ดีกว่ามันสร้างความชัดเจนในหมู่แฟนคลับคุณทักษิณยิ่งลักษณ์แต่มันไปกระตุ้นความ
อืม
ไม่พอใจ
อืม
คนที่ไม่ชอบคุณทักษิณยิ่งลักษณ์ที่เคยเป็นคนกลางๆก่อนซึ่งก็เลยทำให้ตรงนี้ก็จะเสียไป
อืม ครับ
อืม
นึกออกมาคือคนที่ชอบอ่ะก็ชอบอยู่แล้ว
อืม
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 แต่คนที่ไม่ชอบเขาก็เลยจะมองเหมือนกับว่าเล่นเกมการเมืองคนที่ไม่ชอบเกมคนกลางๆที่ไม่ชอบเห็นการเล่นเกมการเมืองอยากให้เป็นการแข่งกันในเชิงนโยบายหรือในเชิงของคนที่จะมาเป็นนายกก็จะค่อนข้าง
ครับ อืม ครับ
รับไม่ได้กับเทคนิคทางการเมืองแบบนี้ดังนั้น
อืม
อืม
ถามว่าจริงๆแล้วเพื่อชาติจะได้แต้มเยอะไหมก็ไม่น่าจะได้เยอะ ค่ะ
อืม
เสรีรวมไทยอาจจะได้บ้าง
อืม
แล้วก็ สามัญชน
ครับ
ประชาชาติ
ประชาชาติเผอิญก็จะเป็นเน้นไปที่3จังหวัดภาคใต้
ใช่
ดังนั้นก็คือพรรคเราพูดรวมๆได้ว่าพรรคทางเลือกใหม่ๆก็จะได้คะแนนจากไทยรักษาชาติแต่พรรคที่จะส้มหล่นเต็มๆสมชื่อก็คือพรรค
อืม อืม
อนาคต
อาอนาคตใหม่
ส้มหล่น
สามเหลี่ยมสีส้มใช่
อืม
พรรคอนาคตใหม่
อืม
ค่ะแล้วเผอิญมันมาพร้อมกับกระแสฟ้ารักพ่อคือมันเป็นจังหวะที่ดีมากเลย
อ๋อมาประจวบเหมาะเลยใช่ไหม
มาพร้อมกับกระแสฟ้ารักพ่อพร้อมกับดีเบตคืนนั้นที่ไทยรัฐด้วย
อืม
อืมจังหวะมัน
คืออันนี้ต้องถือว่า
ครับ
พอดี
จังหวะ
อืม
พอดีเหมือนกับดวงเขาจะมา
อืม
อืม
ดวงเขาจะมา
เช่นเดียวกับรัฐ
เพราะว่าคิดว่าเป็นไปได้เยอะ
ครับ
เมื่อกี้ที่ถามว่าเอาไม่เอาคือในที่สุดแล้วถ้าให้ลงลึกเนี่ยภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินเนี่ยเอาอยู่แล้ว
ครับ อืม
ดีเบตวันนั้นก็บอกอยู่แล้วว่าไป
ครับ อืมครับ
มีประชาธิปัตย์คือที่ไม่เอาก็คืออนาคตใหม่
ครับ
ที่ไม่เอาแน่ๆที่ไม่ไปคสช.แน่ๆเพราะจะเป็นฝ่ายค้าน
ครับ
พรรคที่เป็นตัวแปรหลักหลังการเลือกตั้งคือประชาธิปัตย์
อืม
และคิดว่าคุณอภิสิทธิ์เองอาจจะไม่ไป
อืม
แต่ จะงูเห่าในประชาธิปัตย์แล้ว
อืม
ในที่สุดแล้วประชาธิปัตย์ไป
ก็ต้องไปครับ
ค่ะโดยเฉพาะ
อืม
ฝั่งหมอวรงค์เพราะว่าชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณสุเทพก็คือพยายามจะ hijack พรรคอยู่แล้วดังนั้น
อืม ครับ อืม
ในการโหวตเนี่ยในการโหวตเลือกนายกหรือในการโหวต ยกเลิก